พรรคการเมืองขนาดเล็กนะคะ ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีและกกต.ค่ะ คัดค้านการเลื่อนการเลือกตั้งนะคะ เตรียมฟ้องทั้งทางแพ่งแล้วก็อาญา ด้านนายกรัฐมนตรียังคงเดินทางเข้ามาปฏิบัติภารกิจที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมตามปกติค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีบางส่วนนะคะ ยังคงเดินทางเข้ามาปฏิบัติภารกิจที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมตามปกติ แต่ว่าไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนบันทึกภาพ เนื่องจากเป็นพื้นที่ทหารนะคะ จึงมีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด ทั้งนี้คาดว่าจะมีการติดตามสถานการณ์การชุมนุม โดยเฉพาะการเจรจากับแกนนำผู้ชุมนุม ขอเปิดพื้นที่ในส่วนราชการที่ได้รับผลกระทบ ไม่สามารถให้บริการประชาชนได้ รวมถึงหารือประเด็นเรื่องการเลือกตั้งที่จะนำไปหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.วันพรุ่งนี้ ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญแนะนำ ขณะที่นายสุทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ และในฐานะตัวแทนพรรคการเมืองขนาดเล็ก 30 พรรคเดินทางมายื่นหนังสือคัดค้านการเลื่อนการเลือกตั้ง ถึงนายกรัฐมนตรีและกกต.ที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม โดยขอให้ดำเนินการจัดการเลือกตั้งตามกำหนดเดิม คือวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ หากว่ามีการเลื่อนการเลือกตั้ง พรรคการเมืองที่ลงสมัครรับเลือกตั้งจะได้รับความเสียหาย เพราะมีค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการรณรงค์หาเสียงไปแล้ว ดังนั้นหากมีการเลื่อนการเลือกตั้งก็จะดำเนินการฟ้องร้องทั้งทางแพ่งและอาญา ซึ่งหากกกต.ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ก็จะเสนอให้ยุบกกต.โดยให้กระทรวงมหาดไทยมาดำเนินการแทน